ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปรับแต่ง เพลย์ลิสต์นะครับในตัว YouTube นะครับ YouTube Studio สำหรับใครที่ทำช่อง YouTube อยู่นะครับ อาจจะเป็นมือใหม่เพิ่งอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปบน YouTube นะครับ เปิดสร้างรายได้ทำช่อง YouTube นะครับ อยากจะปรับแต่งลบแก้ไขเพิ่มเติม เพลย์ลิสต์นะครับ วันนี้มีวิธีนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ทำช่อง YouTube จะข้ามไปก็ได้นะครับ หรืออยากจะดู เพื่อเป็นความรู้ก็ได้นะครับ ไม่เสียหายอะไรนะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวต้องเกริ่นสักหน่อยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งจะทำช่องใหม่ๆนะครับ คุณควรจัดเรียงเพลย์ลิสต์ แยกหมวดหมู่ตัววิดีโอที่คุณอัพขึ้นตัว YouTube ให้ดีนะครับ ไม่งั้นจะเป็นเหมือนผมนะครับ ผม อัพวิดีโอขึ้นไปเป็นร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ตอนแรกด้วยความก็ต้องบอกตรงๆด้วยความขี้เกียจนะครับ บางทีก็ เอาไปรวมอยู่กับเพลย์ลิสต์ที่ว่ามันบางทีมันไม่เกี่ยวกันนะครับ พอว่าวิดีโอเราเยอะขึ้นวันหนึ่งนะครับ มันจะมีผลต่อผู้ชมเหมือนกันนะครับ บางทีเราเอาเพลย์ลิสต์ไปแปะไว้ที่ end screen นะครับ ไปแปะไว้ให้ดู เกิดผู้ชมเขาเข้าไปดู มันไม่ใช่เรื่องที่เขาสนใจ เขาก็จะข้ามไปอีกนะครับ ควรจะแบ่งแยกอะไรให้เรียบร้อยตั้งแต่แรกนะครับ มันจะได้ไม่ยุ่งยาก ในตอนหลังนะครับ ของผมแยกมา แบ่งมา 5 วันเลยนะครับ จัดเรียงเพลย์ลิสต์อะไรใหม่ แยกใหม่ยังไม่เสร็จเลยนะครับ 5 วัน สำหรับใครที่ต้องการจะลบเพิ่มเติมแก้ไขเพลย์ลิสต์ในตัว YouTube Studio นะครับสำหรับใครที่ทำช่อง YouTube นะครับ มือใหม่ๆนะครับ วันนี้ มีวิธีนะครับ <laughs> เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับ วิธีการนะครับให้คุณเปิดตัว YouTube ขึ้นมาครับ เปิด Google Chrome นะครับ มาที่ YouTube พอ YouTube เสร็จนะครับ ให้คุณ มาคลิกที่ตัวเนี่ยครับ ตัว มุมขวาบนเนี่ยครับ เสร็จมาที่ YouTube Studio ครับ YouTube Studio ที่ คุณเข้าไปดูไอ้พวกรายละเอียดต่างๆของวิดีโอในช่องของคุณนะครับ คราวนี้นะครับ ให้คุณมาที่ Playlist มาคลิกที่ Playlist นะครับ ซ้ายมือของจอ พอ Playlist เสร็จนะครับ คุณจะเจอ Playlist ของช่องนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับกรณีที่คุณอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปหลายๆวิดีโอแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ วิธีการนะครับ แก้ไขนะครับ ง่ายๆเลยครับ วิธีการแก้ไขก็มาแยกนะครับ กรณีคุณจะแก้ไขนะครับ ให้คุณมาที่รูปดินสอเนี่ยครับ คราวนี้ผมจะเอาที่ตัวนี้นะครับ เอาที่ playlist อันนี้ มันก็จะมีชื่อ playlist บอกนะครับ อย่างอันนี้แก้ปัญหา Windows 7 นะครับ เราจะมาแก้ไข playlist ในส่วนของตรงนี้นะครับ คราวนี้นะครับ คุณจะเห็นรายชื่อวิดีโอนะครับ เรียงรายเต็มไปหมดนะครับ แต่กรณีคุณอยากลบไหนๆก็สอนแล้วนะครับ วิธีการจะลบ playlist นะครับ กรณีคุณแบ่งแยกอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณจะลบให้มาที่จุด 3 จุดนี้ ถ้าลบ playlist นะครับ playlist นี้จะหายไปทั้ง playlist นะครับ แต่วิดีโอไม่หายนะครับ ส่วนฟันเฟืองนี่เป็นการตั้งค่า playlist นะครับ อนุญาตการฝังนะครับ อนุญาตการฝังก็คืออนุญาต ให้ผู้อื่นนะครับ เอาคลิปวิดีโอ YouTube เรานะครับ ไปฝังไว้ในเว็บไซต์ได้นะครับ ส่วนเพิ่มวิดีโอใหม่ไปยังด้านบนสุดของ playlist ก็คือเวลาเราอัปโหลดวิดีโอแล้วก็เอามาลง playlist อันนี้นะครับวิดีโอที่เราอัปโหลดล่าสุดมันจะขึ้นไปอยู่บนสุดนะครับ ตั้งเป็นซีรีส์ทางการสำหรับ playlist นี้ก็คือเหมือนกับว่า น่าจะเป็นนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ มาอยู่ที่ซ้ายมือสุดนะครับ เหมือนกับว่า โชว์อยู่นะครับ เสร็จวิธีการแก้ไขนะครับ ถ้าแก้ไขชื่อก็มาที่ตรงนี้ มาคลิกที่ตรงนี้ สามารถแก้ไขชื่อได้ ใส่คำอธิบายก็คือตรงนี้ นะครับ พอใส่เสร็จก็อย่าลืมบันทึกด้วยกันนะครับ ถ้าไม่บันทึกมันจะไม่จำค่านะครับ เสร็จคราวนี้ครับวิธีการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็นี่ สมมุติเรื่องนี้คุณจะแยกไปเรื่องอื่นนะครับ คุณอย่าเพิ่งไปลบจาก playlist ก่อนนะครับ ให้คุณมาที่จุด 3 จุดนี้ แล้วก็มาที่ บันทึกไปยัง playlist คราวนี้คุณก็มาตั้งชื่อ playlist ใหม่ ที่ตัวบวกนี่ คราวนี้คุณก็ตั้งนะครับ1 2 3 เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็มาที่ความเป็นส่วนตัว ให้เปลี่ยนจากส่วนตัวเป็นสาธารณะนะครับ ถ้าคุณ ไม่เปลี่ยนนะครับ คนอื่นจะมองไม่เห็นนะครับ ผู้ที่เข้าชมช่องคุณจะไม่เห็นวิดีโอไม่เห็น playlist นี้นะครับ คุณต้องมาเปลี่ยนให้เป็นสาธารณะด้วยนะครับ เสร็จ แล้วก็มาสร้าง พอสร้างเสร็จนะครับ คุณกลับมาที่วิดีโอตัวเดิมครับ แล้วก็มาที่บันทึกไปยัง playlist คุณจะลบวิดีโอตัวนี้ออกจาก playlist อันนี้ใช่ป่ะครับ คราวนี้คุณก็ มาที่บันทึกไปยัง playlist คุณจะเห็นไหมครับ playlist ที่เราสร้างตัววิดีโออันนี้มันจะไปอยู่ใน playlist 1 2 3แล้วนะครับ คราวนี้เราจะลบออกนะครับจากตัว playlist แก้ปัญหา Windows 7 นะครับ คุณก็เอาเครื่องหมายถูกออก ตัว YouTube มันจะเอาออกให้เองโดยอัตโนมัติง่ายไหมครับ สมมุติเราจะเพิ่มเข้าไปอีกเราก็มาคลิกที่ตรงนี้ ถ้าจะเอาออกเราก็เอาเครื่องหมายถูกออกก็แค่นั้นนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะเอา playlist นี้ออก เอาไว้ที่เดิมนะครับ เพราะทำให้คุณดูเป็นตัวอย่าง ครับก็เนี่ยครับวิธีการเพิ่ม สร้างและแก้ไข playlist ในตัว YouTube นะครับ รวมไปจนถึงวิธีการลบ playlist ส่วนอันนี้จะเป็นแชร์ playlist เราแชร์ playlist ทั้ง playlist นะครับ ไปที่ Facebook Twitter Blogger Reddit นะครับ อะไรนี้ได้หมดนะครับ ไปฝังไว้ตามเว็บไซต์ก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเล่นวิดีโอใน playlist แบบสุ่มนะครับ ครับก็คร่าวๆครับสำหรับวิธีการ ลบสร้างแก้ไข playlist ในตัว YouTube Studio นะครับสำหรับ ใครที่ทำช่อง YouTube อยู่นะครับ จะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าก็ดูได้นะครับ แต่มือเก่าก็คงจะเป็นหมดแล้วนะครับ ครับก็ดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ